เราไม่ได้ทำอะไรผิดปล่อยเราไปเดี๋ยวนี้
มันคือคำสั่ง ชมการไล่ลำจากดาวตลกที่อัจฉริยะ
ช่วยด้วย
ในต่อ อะไร
เจ้าพี่อะไรอ่ะช่วยฉันด้วย
ใครเขามาตกปลาไง ชมการไล่ลำจากสุดยอดดาวตลกในยุคนี้ น้องเต๋าหรือนายโนไทยเนกราบ ก่อนอื่นนั้นขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานกันในวันนี้ เราจะขอกล่าวประวัติโดยย่อของนายอโนไทยอเนกราบ เดิมนั้น เป็นบุตรของคุณพ่อต่อยคุณแม่ติ๋ม มีพี่น้องด้วยกัน3 คน คนแรกนายอรรถพลอเนกลาภ ยังมีชีวิตอยู่ คนที่สอง นางวิรุณพรอเนกลาภยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่สามคนสุดท้องคือนายอโนไทยอเนกลาภผู้วายชน แต่เดิมนั้นได้ทำการแสดงอยู่กับทีมงานสอนรามน้ำเพชรเป็นตัวตลก ได้สร้างแต่คุณงามความดีมาโดยตลอดเงินที่เขาได้มานั้น ให้พ่อให้แม่สร้างบ้านสร้างรถสร้างฐานะสร้างหนี้สินให้กับครอบครัว อยู่ต่อมาไม่นาน ได้เกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ทางญาติ ได้นำส่งโรงพยาบาล หมอได้ทำการเยียวยารักษา แต่สุดท้ายไม่สามารถจะยื้อชีวิตไว้ได้ ยมบาลช่างใจร้าย มาฉุดร่างนายอโนไทยไป พฤกษกพกาสรกลีบกุญชรอันปลดปง โทษทงเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ท่านผู้มีเกียรติครับช่วยยืนเป็นเกียรติให้กับผู้วายชนสักหนึ่งนาทีครับ
<laughs>
เต๋าตายแล้วเต๋าตายแล้ว ประกาศเชียร์ไง
ไม่ต้องเชียร์มาก
ไม่เอาเหรอ
ตายไหม
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ไปอยู่เลยตาย
เร็วดิ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ไอ้กบไอ้ไก่
หลบ
ได้ยินเสียงของพระองค์ท่านวิรเสนไปแล้วครับเจ้าไก่เจ้ากบ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แม่พนายคอยมาช่วย
นายมิตา
อ้าวเฮ้
แม่พนายแล้วไปกับข่อยเร็ว
ช่วยหญิงด้วย ช่วยหญิงด้วย
เร็ว
นานินตาครับออกมาช่วย